สวัสดีครับ <coughs> พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์แล้วสุดสัปดาห์นะครับแอดขออวยพรให้ทุกโชคโชคทุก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 คนโชคดีนะครับ ติดอ่างนิดนึงอ่ะ เด่นฮานอยวันนี้นะครับสามแถวนะครับฮานอยปกติครับสามห้าครับมากับหกหนึ่งสองสี่นะครับฮานอยพิเศษนะครับแถวสอง เก้า สี่มากับหก แปด ห้า ศูนย์นะครับแถวที่สามครับฮานอย วี ไอ พี นะครับสาม สี่มากับหนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับผม เด่นสามหน่อยนะครับผมก็จะมีดึงเด่นแอดขอดึงเด่นเด่นมันชนกันอยู่เนาะ ตัวแรก สามห้าไปเลยนะครับผมสามห้าวันนี้โอ้ย มากับนะครับ สี่เนาะที่ชนสุดนะครับสี่นะครับ อ่าสอง หก มันจะมีหามไหมวันนี้ เจ็ดไม่ชนนะครับหนึ่งเนาะเก้าไม่ชน อ่ะหนึ่งนะครับผม สามห้านะครับสามสี่ สามสอง สามหก สามหนึ่งนะครับ ห้าสี่ครับ ห้าสอง ห้าหก ห้าหนึ่ง หลัก ร้อยนะครับผม เก้าครับ เก้าสามห้านะครับเก้าสามสี่ เก้าสามสอง เก้าสามหก เก้าสามหนึ่ง เก้าห้าสี่นะครับเก้าห้าสอง เก้าห้าหก เก้าห้าหนึ่งนะครับ นี้เน้นนะครับเน้นไปที่ สองชุดพอนะ อ่ะขอสามชุดสามสี่ครับสามห้าแล้วก็สามหกนะครับผม เก้าสามสี่นะครับเก้าสามห้าเก้าสามหกนะครับ สำหรับหวยฮานอยนะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด โชคดีสามตัวแตกครับ